สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าออจะนำสิ่งสวยงามมาแบ่งปันมาแชร์ให้เห็นนะคะค่ะนี่คือฝีมือของนักศึกษาอาชีวศึกษานะคะ ที่ได้จัดดอกไม้สดด้วยฝีมือล้วนๆดอกไม้สดนะคะ บริเวณเวทีงานรับปริญญาตรีของนักศึกษาอาชีวะนะคะ ซึ่งป้าออเห็นว่าสวยงดงามและก็ทำด้วยความปราณีตนะคะ สมพระเกียรติเชียวค่ะนะคะค่ะงามมากเลยนะคะค่ะก็เลย นำภาพเหล่านี้มาแบ่งปัน ซึ่งป้าออไม่ได้ถ่ายเองหรอกนะคะ เพื่อนเขาส่งมาให้ก็เห็นว่าเป็นภาพที่สวยสดงดงาม ที่เราไม่ค่อยได้เจอมากนักในสายตาใกล้ๆนะคะ ก็นำมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ได้ชมความงามและฝีมือของนักศึกษาอาชีวะจะได้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ป้าออก็รวมภาพได้เท่านี้นะคะ และก็ขอสวัสดีให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพอนามัยพลานามัยสมบูรณ์ และก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกธุรกิจทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ วันนี้ป้าออก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และสุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมป้าออและก็ให้กำลังใจป้าออจ้าขอบคุณค่ะ